นี่เลยครับหลังจากที่เราไม่ได้เปิดมา 3-4 กิจแล้วกิจกรรมนี้ครับเรียกได้ว่าชื่อว่า GEM Collection Homegrown 106 การันตีบวก8นะ ก็คือเอาง่ายพลังเริ่มต้นที่ 121 นั่นเองแล้วก็เรียกได้ว่าพลังที่เราสะสมมานาน 3-4 กิจที่เราไม่ได้เปิดเลยวันนี้แหละมันจะมาจุติด้วยแล้วคนที่เป็นเจ้าของไอดีหรือพี่ต้นเกรดเนี่ยบอกว่าถ้าน้องปิงเปิดได้นักเตะล้านล้านขึ้นเอาไปเลย1แบงค์เทาครับ ไงเลยว่าผมบอกเลยว่าผมนี่แบบ ผมไม่ได้เปิดมาหลายกิจมากยังไงวันนี้ล้านล้านขึ้นอยู่แล้วครับถ้าได้แบบว่า2ล้านนี่2แบงค์เทาเลยนะนี่ผมกะอิ่มเลยนะวันนี้แน่มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับกิจกรรมนี้ก็คือถ้าพูดง่ายๆคือเกมก็แปลว่าเพชรนั่นเองก็คือกิจกรรมเก็บเพชรนั่นเองนะครับซึ่งการ์ดที่จะเติม 10,000 เนี่ยเราก็จะได้การ์ด Homegrown นั่นเองนะครับ overall 121 เริ่มต้นนั่นแหละครับแล้วก็ได้การ์ดบวก8ตั้งแต่เติม1แบงค์เทาเลยนะก็ถือว่าการ์ดนี้ก็ให้การ์ดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็การ์ดที่1ก็คือเป็น Homegrown top 20 นั่นเองนะครับก็โอ้โหสุลต่านหน้าใหม่เพียบเลยนะครับกิจกรรมนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามี epic กับ legend แล้วก็ legend แต่ว่าเราต้องกดแลกเปลี่ยนก่อนแล้วกันครับแลก 10,000 พอ 10,000 พอเผื่อ 2,000 พี่เขาจะไปทำอย่างอื่นมา 10,000 บาทใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยเราไลฟ์ทุกวันเวลาบ่ายโมงตรงกับเวลา1ทุ่มตรงนั่นเองนะจ๊ะเติมไปทั้งหมดประมาณ 14,000 ประมาณ 14,000 ครับเดี๋ยวเราตามไปดูว่าข้างในกับกิจกรรม GEM Collection เนี่ยจะได้ของดีอะไรกันบ้างเนี่ยตามไปดูเลยครับเดี๋ยวเราไปดูเงิน 13,000 เราจะมีสักเท่าไหร่กันเชียวจาก 13,000 เราจะ 13,000 นะ เราได้มาประมาณ2ประมาณเอาเตรียมกลมเลย 250,000 ครับโอ้โหได้เยอะนะเนี่ย 250,000 เนี่ยกิจนี้ถือว่าเอาเรื่องแล้วก็การ์ดนักเตะบวก8โอ้โห12ใบ ใครที่ดูอยู่คอมเมนต์คุยกันได้นะครับใครที่ดูอยู่นะครับกดไลค์กดติดตามไลฟ์ทุกวันบ่ายโมงตรงกับเวลา1ทุ่มตรงนั่นเองนะครับว่างเวลาไหนมาดูเวลานั้นไม่ว่างก็ทำตัวให้ว่างแล้วก็มาดูซะนะครับ FA ครับปีนี้ บวก8เซบาสเตียนโรสครับกองกลางทีมชาติเยอรมนีเซบาสเตียนโรเซสยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะครับอ่ะใบนี้ 6-8 ครับมีลุ้น Homegrown น่าจะเป็นปีที่ดีที่สุดแล้ว แต่ปีนี้มีสิทธิ์ที่จะ walk out นะปีนี้นี่ฟรึบ เอ้ย Homegrown จริงเดี๋ยว Homegrown ครับเป็นอินากิวิลเลียมครับเอ้ยตอนนี้วิ่งเร็วมากนะครับกองหน้าของทีมชาติเซเนกัลหรือแคเมรูนสักประเทศหนึ่งแล้วกันก็ลองคอมเมนต์หน่อยแล้วกันครับเดี๋ยวเราตอบผิดเดี๋ยวมีมาม่านะเดี๋ยวมีมาม่านะรออาเทียนไงครับถูกต้องครับรออาเทียนครับมาลุยไม่เป็นการเสียเวลาทำมาหากินเปิดการ์ด99ก่อนแล้วกันครับชิมลาไปก่อนเอ้ยแต่ใบนี้ LN ออกบ่อยนะใบเนี้ย โอ้โหพูดซะแบบว่าเสื้อวินเทจซะนานเลยนะครับ LOL โอ้เมเลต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 อันนี้ประตูฐานะของนาโปลีครับนาโปลีครับผม LN จับมาล้านล้านหน่อยไว้น้องโบะโอ้โห FA โหเอาอะไรมาคุ้มก่อน FA เนี่ย FA ไปคำหน้าของคังกินลีคังกินลีลีคังอิน LN ออกบ่อยพี่ จัดไปดิ แอค FA ครับโปไอวอรี่โค้ดกับกองหน้าดีดีด็อกบาร์บวก7ครับไม่มีทางบวก8แน่นอนครับใบนี้รู้เลยครับเสพน้องกึ่มครับเฮ้ยบวก8นะดีดีเย่ด็อกนะครับสวยงามดีเย่ด็อกครับ30,000 ล้านก็ถือว่าไม่แย่ครับโบ FA อีกแล้วครับบ่มียัง FA คังกิลีมาโคตรบ่อยอ๋อ โคตรบ่อย โอ้โหวางยำหมา ไหวไหมนี่กิจนี้โอ้โห LOL ด้วย LN ไปไหนเนี้ย LN นะ BTB ก็ได้อะ กึบโอ้ LOL อีกแล้ว มันไม่ได้ใครอะดิประเด็นอะโอ้โห วิลเฟรดซาฮาด้วยนะนั่นน่ะ LOL อีกแล้ว โอ้โหมันไม่มีใครดีเลยนะเนี่ย เฮ้ยไป โอ้โห มันจะไม่ได้ของดีหน่อยติ ฮะอาจารย์กาลิน่า FA โอ้โห โอ้โหคีซองเยียงอดีตตัวที่ FC online 3เอ้ย FIFA Online 3นะครับ โหอาจารย์ walk out ใบเดียว walk out ใบเดียวโบรเนี่ยเรียรอ FA ผมไม่ได้ยัง เนาะคีซองเยียงบวก8ไม่เห็นยังละน้องโอ้คอมเมนต์ก่อนเดวี่จะมามาดริดไหมไม่มั่นใจกิจ FA เหรอครับแม่งมีแต่ FA จะรั่วเลยเนี่ยออกขยันออกเหลือเกิน FA เนี่ยเปิดไปไหนวะใบนี้เหรอ ใบนี้ อ๋อต่ออ๋อมันเป็นอเลยนี่ว่ะ3 ถึง 8นี่ยากโอ้ยากจริงครับใบนี้ ยานฟันโกโซล่าครับ โอ้ยากเลยใบนี้ ปรึบเฮ้ยโหมโกรนนะ เงย โคโลซินะโคโลซินะ ปรึบ โอ้โหยังไม่ walk out เลย walk out ใบเดียวอ่ะ walk out ใบเดียวอ่ะ ขอให้โรดิโก้มาเรือใบอ่ะไปใบนี้ขอโรดิโก้มาก่อนแล้วกัน จัดไปครับ bro จัดไปครับ bro ไม่พูดเยอะด้วยอะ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  ปื๊บ เนี่ยล่ะ homegrown อ่ะโหจามมูรินโญ่ ล้านๆผมจะได้เห็นไหมนี่นี่คือผมไม่เปิดกิจมาตั้งนานเพื่อผมมาเปิดเพื่อเกลือแบบนี้เหรอ ฮะ โอ้โห homegrown ด้วยโอ้โหจะรั่วไม่มาจริงโอ้โหล้านๆจบละ จบ แล้วโอ้โหสี่ใบไม่ walk out เลย โอ้โหใบได้ชิโอ้โหสี่ใบไม่ walk เลย สี่ใบไม่บล็อกเลยโอ้โหจะรัวผมจะรัว ใบนี้ใบนี้ใบนี้ ถ้าใบนี้ยังไม่ออกของดีนี่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเด้อ6 ถึง 8นี่ ปื๊บ walk เลย เคนนิดอะ เฮ้ยแม็กทอมเอ้ยผมไม่แพงนี่แม็กทอมไม่แพงนี่ครับแล้วบวก7โอ้ ล้านล้านผมจะมาไหมนี่การเมื่อกี้แหละผมได้เอโต้โอ้พุโอ้ไม่น่าใช่กิจเพชรแล้วนะโอ้โหกิจเหลี่ยมดิกิจเหลี่ยมดิเขาบอกกิจนี้เพชรในตมแม่งกูเปิดได้ตมเลยเนี่ยมาใบนี้การันตีบอก8ครับมา ไม่เอาสปอร์ตไลเดอร์ ไม่เอาอย่า โอ้โหสปอตไลท์ โอ้ แบนกิลมอร์116ด้วยแบนกิลมอร์เลียลอแบนกิลมอร์ ถุยแต่ชีวิตโอ้โห มันเกลือได้ขนาดนี้แหละครับน้องชาย ฮะเกลือได้ขนาดนี้เหรอครับใบนี้มา ไป23 hard work ดอมินิกโซบัตไล โซบัตไลโอ้ไม่ได้แล้วโอ้โหเป็น เยอรมันนี่โอ้ เยอะ19,000โอ้ แล้วผมไม่ได้เปิดนานอ่ะแล้วผมไม่ได้เปิดนานคือมันเป็นอย่างนี้เหรอฮะคือเศร้านะผมจะไม่เอาจริงๆเหรอ ผมจะไม่เอาจริงๆเหรอเนี่ยไปร้านไหม ไป อึ๊บโอ้โฮมโกรธมาอีกแล้ว โปแลนด์ประตู โอ้เช็ดนี่ มาทำไมเนี่ยเลีย บวก7โอ้ พี่มีลายดอกทองมือสองไหมครับเรามีไหมน้องชายพี่ดอกทองอ่ะเถอะเอ้ยรอที่ FC 24นะครับมาเมื่อไหร่ขอเลยโอ้ขอเล่นด้วยเลยโอ้เช็ดนี่ พระเจ้าช่วยกล้วยแขก เจริญเจริญเด้อเกมเด้อออกงี้เด้อโอ้โหฝากด้วยแล้วกันนะโห ล้านล้านพร้อมโอนนะเว้ยไป ล้านล้านพร้อมโอนน่ะมาที่ใบเนี้ย
คิดว่ามาโกรอยส์อาภัพแชมป์ในชีวิตไหม
เฮ้ยกองกลางฮอลแลนด์เฮ้ย เฟนเดโอ้โหบวก โอ้โหบวก7โอ้ถ้าบวก8นี้น่าจะแสนฝ่าโอ้ขอบคุณมากครับคิดว่าอะไรนะเมื่อกี้นี่ คิดว่ามาโกร้อยอาพับแชมป์ใช่เป็นรองแชมป์เยอะมากครับ เอาดิซื้อตัวเดียวซื้อตัวเดียวเดี๋ยวให้เลียไข่หรอกตัวเดียวตัวเดียวไปซื้อก่อนไปเอฟก่อน มันจะไม่ได้เหรอวะใบนี้ ใบนี้โอมโกด106บวก8การันตี121
ปราณเส้นสนามกระบวนท่าที่ 56 สายน้ำพุ่งพล่านมาแล้วล้านล้านสู้
ฝั่งเทศนากระบวนท่าที่56สายน้ำพุ่งพราดมาแล้วบุ้มบุ้มบุ้มมา สายน้ำพุ่งพราด ปราณเทศนากระบวนท่าที่56สายน้ำพุ่งพราดมาแล้วบุ้มบุ้มมาใบนี้ ประเทศก่อนหลังเศสกอง ใครเนาะหลังเศสกองกลางนี่ ราบิโอ้300,000โอ้โห ลาบีอ๋อแล้วมัน121เลย นี่นะครับฝากไปติดตามใน IG ด้วยแล้วกันนะครับร้านขายเสื้อเรานะยังไงก็ไปอุดหนุนด้วยแล้วกันเด้อโอ้โหปานนี้ไม่ไหวนะ โอ้โหมันจะได้นะเฮียฝรั่งเศส
นั้นต้องการน้องเฟิร์นกระบวนท่าที่ 20 น้ำป่าไหลทัวนน
อุ้ยปลาน้ำฝึกกระมวลท่าที่20น้ำปลาไหลทวนด้วยโหจะรั่วเลยนะ ล้านล้านหน่อยแล้วกันนะ ล้านล้านได้แบงค์เขาเด้อปิงล้านล้านได้แบงค์เขาเด้อ ไป โกขอเห็นประเทศก่อนอังกฤษ บออุฝรั่งเศส เฮ้ยฝรั่งเศสเอ้ยลากาเซ็ตล้านล้านนี่ฝรั่งเศส ลากะโอ้โหโอเคล้านล้านโอ้โห ว้าวว้าว ที่เรื่องเลยโหเกือบไม่รอดโอ้โหแล้วพอดีเป๊ะครับเฮ้ยลากาเซ็ตก็ล้านล้านเทียรี่เฮนรี่ครับ พวกเรารอดูไข่อยู่โอ้โหไหนๆก็ได้ล้านแล้วเปิดโอ้โห
ตามที่บอก
โอ้โหนี่โดนเนี่ยจริงนะขอบคุณครับพี่ต้นเกตแฟมิลี่ครับทุกคน กดเลขหนึ่งให้พี่ต้นเกตหน่อยฮะ กดเลขหนึ่งให้พี่ต้นเกตหน่อยครับผมประมาณรวมๆมา1.7 ล้านนะครับประมาณ1.7 ล้านนะครับโดยประมาณนะคือมีอองลีมาตัวเดียวคือถ้าอองลีไม่มาคือจบเลยชีวิตนี้นะครับชีวิตนี้มีเธอเป็นเหมือนเส้นชัยนะครับจะยอมรับและยอมรับตลอดไปนะครับนี่ยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันครับกิจนี้นะครับตมในเพชรนะครับก็สำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้เติมครบหมื่นนี่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่กับกิจตมในเพชรนะครับหรือเกมคอลเลกชันนะฮะเสียงหาแล้วขออนุญาตขอตัวครับผม เรียบร้อย
ID เกม by at o บริการรับซื้อและขาย ID เกม FC online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดแถมไม่มีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายาก
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ